ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ที่เรียกว่าหอศิลป์นั่นเองนะครับ ผมจะแนะนำตามที่ละชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสี่มีนิทรรศการทางศิลปะทั่วๆไปนะครับ ส่วนชั้นเจ็ดนะครับ ก็จะมีการจัดนิทรรศการ คุณจะเอาพวกเขาไปไว้ที่ไหนนะครับ ส่วนชั้นแปดจะมีนิทรรศการ For Wall Painting ทู นะครับ ส่วนชั้นเก้าจะมีนิทรรศการเชียงใหม่นาวนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทัวร์ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นเก้านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งมีนิทรรศการศิลปะภาพถ่ายนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ชั้นสองแล้ว เป็นชั้นที่เกี่ยวกับการทางด้านสถาปัตยกรรม การสร้างการออกแบบอะไรเงี้ยครับ ดูตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสาม ซึ่งมันงานที่อยู่ในนิทรรศการชั้นสามนะครับ มันคืองานแสดงผลงานรูปถ่ายของม.รังสิต ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ตามที่ท่านได้เห็น สำหรับตอนนี้นะครับ ผมได้มาอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับการอวสานศิลป์นะครับ ซึ่งมีการจัดแสดงผลงานศิลปะที่มีความสร้างสรรค์นะครับ ตามนี้เลยครับ สำหรับงานนิทรรศการชั้นเจ็ดแปดเก้า ทางเราไม่สามารถเก็บภาพให้ท่านชมได้ ทางเราจึงเก็บภาพจิตรกรรมฝาผนังให้พวกท่านชมแทนครับ